สวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมี หูหมูย่างนะครับ เป็นหน้ากากหมูย่างคอหมูย่างอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามีดเรามาหั่นดูนะครับว่า ความรู้สึกมันเป็นยังไงเนาะเราจะมีมีดเล่มเล็กด้วยนะครับวันนี้ แต่จริงๆอะมีดเล่มเล็กเนี่ยมันไม่เหมาะกับการหั่นหมูพวกนี้หรอกแต่ว่าผมเอามาลองใช้ดูเฉยๆนะครับแต่มีดแล่จะเหมาะกว่าครับ จังหวะมันหั่นน่าจะดีกว่านะ มีดแล่กว่า อันนี้ก็เป็นหูหมูนะครับ แล้วก็หั่นกินเองนะครับ ไม่ได้สวยอะไรแต่ว่าเราจะมา รีวิวให้ดูนะครับ หั่นง่ายครับ ถ้ามีดเราคมอ่ะ เวลาเราใช้เราก็รู้สึกดีนะว่ามันหั่นง่ายแล้วก็เส้นมันตรงสวยนะ อันนี้มันจะมีกระดูกอ่อนด้วยนะ ก็หั่นง่ายดี ตัวนี้เหมาะเลยนะถ้าหั่นหมูพวกนี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ กำลังน่ากินเลยนี่ก็หิวข้าวเนี่ยแต่ว่า เราต้องทำงานด้วยต้องถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ เอาสักชิ้นดีกว่า ชิ้นนี้ กล้องเห็นหรือเปล่า ผมลืมมองกล้องเลยเนี่ย นะครับ เป็นตรงนี้ดีกว่า หั่นง่ายครับติดมือครับ ถ้าคนหั่นหมูขายน่าจะคล่องกว่านี้ครับ แต่ มีดทุกเล่มอ่ะมันคมอยู่แล้วนะแต่ว่ามันคมที่เจ้าของมีดฝนนะครับแต่มีดที่ผมทำไปเนี่ย มันจะมีลักษณะของช่างอะไรอย่างเงี้ยนะว่าช่างนี้ทำลักษณะนี้ลักษณะนี้แล้วก็ การชุบมีดเนี่ย เขาทำได้คมนานคมแข็งดีเหนียว กึ่งคมกึ่งเหนียวอะไรเงี้ยก็ทำได้สมบูรณ์หรือเปล่าอันนี้มันก็แล้วแต่ช่างแล้ว แต่ถึงว่าเก่งๆก็พลาดได้นะ ใช่ไหมครับ ถึงเวลามันพลาดแล้วก็ต้องเคมแค่นั้นเองมันง่ายมาก นี่ ถ้าเรามาหั่นเนื้อหั่นมันอย่างเงี้ยมัน ไม่มีปัญหานะมันไม่ขึ้นสนิมแล้วเพราะมีดมันแต่ถ้าไปหั่นพวกผักผลไม้เนี่ย ผมว่ามีดเหล็กไม่ค่อยเหมาะแต่ได้แต่แค่บอกว่าแค่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่า มีดเหล็กมันขึ้นสนิมมันขึ้นสนิมง่ายนะครับ เรามาดูเล่มเล็กหน่อย ก็โอเคนะโอเคดูนะ เห็นไหมผมไม่แน่ใจ แต่ก็หั่นดีไม่แพ้กันเลยนะไม่แพ้เลยเนี่ย แทงไปแล้วกรีดนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะ ผมดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นลักษณะการกดมากกว่ามันเหมาะกับการตัดหัวปลาเล็กๆกับปลาซิวปลา เล็กๆอะมันเหมือนกับการ แบบนี้นะ กดลึกลงไปอ่ะแล้วก็เฉือนอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ ตัดหัว กรีดท้องอะไรมันจะเหมาะนะตัวเล็กตัวนี้ แต่ว่าผมก็เอามาหั่นหมูว่ามัน ได้ เป็นลักษณะการใช้ปลายกรีดดีกว่า แต่ก็เป็นรองตัวนี้นะเป็นรองตัวนี้ ตัวนี้เป็นรองตัวนี้แต่ตัวนี้ มันจะเหมาะในลักษณะของมันอย่างเงี้ยนะครับ แทงลงไปกรีด เละเทะแล้วหมูผมเอาชิ้นใหม่เอาชิ้นใหม่ ชิ้นนี้ก่อน มันเหมือนกับการเฉือนไปข้างหน้านะ ดันไปข้างหน้าฟึดอย่างเงี้ยนะเล่มนี้นะ แต่ดึงถอยหลัง ดึงถอยหลังไม่เหมาะนะครับ ดันไปข้างหน้าจะเหมาะกว่า นะ มันเหมาะมันเป็นลักษณะของการกดมีดแล้วก็ดันไปข้างหน้านะทรงนี้นะครับ เห็นไหมดูทรงมันก็รู้แล้วว่ามันต้องกดลงอย่างนี้ แทงแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้ามันไม่เหมาะกับการกรีดถอยหลังเท่าไหร่แต่ว่าแทงไปข้างหน้าจะมีน้ำหนักให้มากกว่า มีดแต่ละเล่มมันดีทุกเล่มนะแต่ว่าลักษณะการใช้งานมันอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะครับ หนังนี่เด้งสู้มากเลยนะครับเด้งสู้หรือมีดไม่คม <laughs> กดแล้วดันไปข้างหน้าโอเคนะครับแต่ละเล่มก็ไม่เหมือนกัน มันก็หมดละ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เฉือนแล้วก็ดันไปข้างหน้าแล้วก็กรีดถอยหลังโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูราคา ตัวนี้550ตัวนี้ก็550นะครับเป็นพยุงทั้งคู่นะ ตัวนี้ เริ่มต้นที่600นะครับแต่เป็นผิวสีดำด้ามไม้ประดู่นะดำอย่างเงี้ยดำแบบพวกเนี้ย นะครับผิวสีดำด้ามไม้ประดู่600 บาทนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็650 บาท แต่เล่มนี้เป็นพยุงนะครับมันก็เลยเป็น710 บาทด้ามพยุงจะแพงกว่า100นึง แต่ผิวมีดมันจะไม่เงาอย่างนี้นะครับอันนี้ผมขัดเองนะผิวมีดมันจะเป็นการปาด แล้วทิ้งรอยกระดาษทรายทั่วไปนะครับคือผิวขัดขาวนั่นเองนะครับผิวขัดขาวก็จะเรียบเนียนกว่าผิวดำนะ เวลาเราได้ขัดขาวไปเราก็ไปขัดเป็นกระจกได้อย่างเช่นว่าเราลดเบอร์กระดาษทรายลงเรื่อยๆเอามือขัดนั่นแหละเราไปเปิดคลิปคนอื่นดูก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะได้ผิวกระจกผิวกระจกจะดูแลง่ายกว่านะครับ แต่ว่าการใช้งานกลางคืนแล้วเปิดไฟใส่แสบตานะมันสะท้อนแสงใส่ตาเราเองนะนี่คือข้อเสียของมัน แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งเวลาเราฝนมีดไปเนี่ย ผิวกระจกมันจะหายไปเพราะว่ารอยเส้นของหินน่ะมันจะขึ้นมาเราต้องไล่เบอร์หินเยอะอะไรเงี้ยมันถึงจะหายไปนะซึ่ง ตรงนั้นมันอาจจะซับซ้อนไปสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับซึ่งไม่จำเป็นนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่เราบริหารมีดของเราเองนะ โอเคสวัสดีครับ